หลังจากการซ่อมเราก็สิมาทดลองไถนะฮะว่าใช้ได้แบบใดจะมีความแรงขนาดใดนะฮะ สวัสดีครับตอนนี้ผมกับจะพามาเบิ้งรถไถในราคา สองหมื่น กว่านะครับ แล้วก็เอามาซ่อมใช้งานนะครับเดี๋ยวมาเบิ้งกันว่าหลังจากซ่อมเสร็จเอามาใช้งานแล้วจะมีความแรงขนาดใดคุณภาพเป็นแบบใดนะครับ แล้วก็ ในการซ่อมซ่อมตรงไหนไปแน่นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งรายละเอียดทั้งเบิดนะครับแล้วก็ไปพูดคุยกับช่างที่ซ่อมนะฮะ เดี๋ยวไปเบิ้งกันเลยครับ
หัดครับเทื่อแรกเลยอันนี้ไอ้คู่คู่ฝึกของผม
เออ
<laughs> ฝึกให้
อันนี้เป็นคู่ฝึกกันวะ
แม่นครับ
อ่า
เป็นช่างซ่อมเป็นคู่ฝึกความเออ
ไทย ครับ ครับไทยปีแรกไทยปีแรกครับ
อ่า
ปีแรก
ห้องกันลงในสามมือหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเราเราลองไถครับ
โอ้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาเบิ้งอ่า หลังจากการ ซ่อมแซมเรียบร้อย พร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวให้น้องเราลองไถเบิ้งว่าติดเป็นยังไงครับแล้วก็มีความแรงขนาดใดไถเข่าว่านะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับจากรถราคา ซื้อมา สองหมื่น สองหมื่นกว่าๆนะครับ พอมาไถจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่น้องเราก็ไถไปแล้ว ไอ้ให้หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาลองเบิ้งตรงนี้นะ อ่า นะครับ เสียงจะดังจักน้อยนะครับ อาจจะเป็นด้วย <laughs> รถเก่าน้ำหรือมั้งครับแล้วก็ เป็นรถ รุ่นเก่านะ เดี๋ยวเข้ามาเบิ้ง อันนี้ไถหุ่นนะครับก็ถือว่า เข่าดีนะฮะ อ่านี่นะครับ อ่าในการยกฐานยกหยังกับปกติดีครับ เดินหน้าถอยหลังก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ เป็นไง
เข้าท่าอยู่ครับ <laughs> พอได้อยู่รถมันแห้งอยู่ <laughs> ครับ
พอ เขาท่าเยอะเนาะ
เดี๋ยวให้คุณครูไอ้ลองไอ้ทำไอ้ขึ้นครับเบิ่งครับ อาจารย์ไงให้เพิ่นนี่ครับ
เดี๋ยวจะให้สร้าง เพิ่นล่องไถเบิ้งนะครับ อ่านี่ฮะ ครั้งแรกนะครับเพิ่งเอามาไถนะครับหลังจากการซ่อมเสร็จนะครับ เดี๋ยวไถเสร็จ มาเบิ่งกันว่า เอามาเฮ็ดตรงไหนเนี่ยซ่อมตรงไหนเนี่ยนะฮะ สร้างมันก็
อ่า
เทสแล้วก็ถือว่าเป็นยังไงครับ ในการไถ
มันกระทุดยอดครับตัวนี้แห้งครับ
ถือว่าแห้งอยู่เนาะ
แห้งครับ
คุณภาพดีป่ะ
เรื่อง สุขภาพโอ้ยดีโพด
อยากให้พ่อนมพามาเบิ้งรถคันนี้ครับ
คือซื้อมานี่ก็ ว่าแพงหรอกครับเพราะว่า แต่ห้องมาซ่อมเอา
ครับ
ครับมันเป็นรถเข้าถิ่มไปเป็นของห้างแล้วครับ
ไอ้เฮ็ดตรงไหนไปเนี่ยครับนี่
โอ้กะมี เช็คปั๊มหัวฉีดครับแล้วก็ฟิตเชียงใหม่
อ่า นี่นี่เฮ็ดปั๊มแม่นบ่อ่าครับ
แมนนี่ปั๊มมาจำหัวฉีดแล้วก็
อืม
อ่าผ้าเนี่ยเนี่ยผมก็เช็คเชียงใหม่เบิด
ครับ
อืมควรเชียงใหม่เขาเอิ้นครับอืม
หมู่ไอ้สีหมู่หยังเฮาก็ได้เฮ็ดเพิ่มบ่
โอ้กระสาดนิดหน่อยอ่าบางๆพ่อได้ไอ้นั่นซื้อดอกมันตะกี้มันกะ
อ่า เป็นสนิมเป็นหยังเนาะ
บอกอ่าดูแลว่าค่อยดีปานไหนครับ
อันนี้จักจักแรงครับนี่ยี่สิบ
ยี่แปดแรงหนึ่งอืมแต่เครื่องมันใหญ่ครับรถ
แปดแรง อ่า ครับ
สมัยสงครามสงครามโลกครั้งที่สองคนครับ
อ๋อในยุคแรก
มันแพงเลยหา มันทางใส่ซื้อดอกไถหน้ารายหนึ่งกับสองร้อยห้าสิบคือกันตัวนี้สองร้อย
ๆครับ
เบิดมือครับ
อ่า
เศรษฐกิจมันบ่ไหวแล้ว
ครับ
ก็เลยหันมา ใส่ของประหยัด
มามามาลองเล่นรถในยุคเก่าๆแล้วก็
แมน เออเออเออ
คุณภาพอาจจะบ่แตกต่างกันหลายเนาะ
เออ แมน
อันนี้ลองมาไถเทื่อแรกเนาะอยากมาเบิ่งว่าการไถนี่คุณภาพสิเป็นจั่งใด
อืม
มันสิแรงตามที่เขาคาดไว้บ่นะ
อ่าใช่ใช่
อ่า